อ้าว เดือด โอเค
กระตุกปะ
บรรยากาศเหมือนเดิม
บรรยากาศ โอ้โอ้โอ้จากเมื่อกี้โอ้กระตุกกระตุกมันจะกระตุกแป๊บหนึ่งปะเมื่อกี้เนาะใช่ปะ
ตก ตกแป๊บหนึ่งให้มัน มัน มันโหลดอยู่คุณ โหลดผีอยู่ โหลดผีอยู่
เดี๋ยวเงียบ
เดินไปเจอแน่
ไอสัตว์อย่าพูดอย่างนั้นดิวะ ไปเลยนำเลยนำเลยเด็กอ้วนอ่ะไปเลย
<chuckles> เอาเลย ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้
<laughs> น่ากลัว ไม่เราไปทาง ทางนี้
อ้าว คุณ อ้าว อยู่ไหน ทางนี้สิ อ้าว
เออเออเหี้ย ตกใจ ตกใจหน้าตัวเอง
<laughs>
ตกใจหน้าพวกเดียวกัน
หน้าอะไร เอา เอาอะไรมาไม่รู้เนี่ย
อย่านะขัดขวัญอ่อนนะเว้ยเฮ้ยตรงนั้นใช่เหรอไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
จำได้ จำได้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยเหี้ย
ตรงนี้ นี่ ๆ ๆ
อ๋ออีไฟไฟ
ไฟตก ไฟตก
อี ห่า
<chuckles>
ไฟบ้าบอเอ้ยเดี๋ยวอย่าอย่ารีบดี
<laughs> ล่าท้าผีมาก แล้วคือเป็นมุมมองแบบมุมมองให้เราอยู่ในกล้อง
ใช่มุมมองเราอยู่ในกล้องนี้เราสามารถ ซูมได้ ซูมได้อย่างดี
กล้องแบบเบลอ ๆ แบบน้อยแตกหน่อย
เกมแป๊บนึงเกมเดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนดิขอเช็คเสียงในใน stream แป๊บนึง ซูมได้ ซูมได้อย่างดี อ่ะโอเค ได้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 ไปเดี๋ยวเราไปไปด้วยกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค มา
โอเคไป
ไปต่อเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเราเข้าป่าเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเหรอ เมื่อกี้มีใครยืนอยู่แล้วมันแวบไป
เดี๋ยว บอกกูด้วย
เมื่อกี้ไม่มีใครยืนอยู่จริง ๆ ครู แล้วแวบไปอะ
เฮ้ย ป้านะ
เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ เมื่อกี้ไม่เห็น
เสียงพี่เบากว่าอีกคนหนึ่งเฮ้ยเสียงเบาว่ะเสียงเสียงเราเบากว่านายว่ะ แป๊บนึงนี้เราปรับเสียงกันดิ
เบาเหรอครู
เกมพูดแป๊บนึงนี้เกม
ฮัลโหลครู ฮัลโหล
อ่าโอเคเดี๋ยวเบาละ เบาไปครึ่งต่อครึ่ง ไปจัดไป
โอ้ เนี่ยยืนตรงนี้เหมือนแบบเป็นผี เหมือนมอง มองผีอยู่ <chuckles>
เมื่อกี้เราตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ตรงนี้ตรงนี้
มันบั๊กกำแพงเหมือนเดิมป่ะวะเฮ้ย
แล้วดูไฟ โอ้โฮ แล้วไฟแบบ
ยังบั๊กบั๊กอยู่
<chuckles> แล้วไฟ
<laughs> เฮ้ยเราไม่ได้
ไฟเฮ้ยใครอะ เฮ้ย ครู เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ยเห็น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 อะไรอะใครอะ
เฮ้ย วิ่ง อ้าว หาย
อ้าว
หายไปแล้ว อะไรก็ได้อย่ามีเสียง jump scare มา
มีมันมีจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่มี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 
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีมึงเชื่อกู แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเสียงเสียงยังเบาอยู่ปะ ถ้าเสียงเสียงเบาก็
ไม่เบา ไม่เบานะเฮ้ยเดี๋ยวทางทางนู้นไปได้ไหมคุณขอขอขอดูตรงนี้ก่อนเอาไปไปไม่ได้
บอกด้วยแล้วกัน นี่อุตส่าห์ปรับไมค์สุดแล้วนะเนี่ยโอ้โห
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีนี่นี่มันมีทางนี่
Forest of ไม่ไปไม่ได้ไปไปไม่ได้ไปไม่ได้
เออเออใช่ไปไม่ได้นี่หว่า ก็คือบังคับบังคับให้เข้าป่า
Forest of no return
อะไรเนี่ย
ป่าไม่มี ทางออก
Forest of the Return
ป่าไม่มีทางออก ป่าไม่มีทางหวนคืน
ไม่มี เข้าไปแล้วไม่มีทางหวนกลับโอ้ยเฮียโคตรกว้างเลย
<chuckles> ป่า
บ้าบอ
ทางไหนวะเนี่ย
โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะนอกจาก เฮ้ยเสียงอะไรอะเกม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 เนี่ยเกมรอกูด้วย
เดี๋ยว อะฮะ เฮ้ยอ๋อหิ่งห้อย
เสียงอะไรเสียงอะไร
ใบไม้ <chuckles>
เราจะเล่นเกมนี้จบปะวะ
ไม่น่าจบ <chuckles> น่าจะกรี๊ดก่อนกรี๊ดตายก่อนตอนนี้ เฮ้ยเอาเอาทางนี้
อุ้ย
เฮ้ย เห็นกล้อง
มันเดี๋ยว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  เขาว่าเกมนี้มันจะมีเหมือนผีตัวตลกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้ warning แล้ว warning แล้วผมกลับย้อนกลับได้ไหม
อ่ะ
<laughs> warning แล้ว อุ้ย
เสียงอะไรดีวะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงไม้เสียงไม้
อืม
อะไร danger มันเตือนแล้วเรากลับไหมคุณเรากลับ
Danger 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 ไหนล่ะ
ไหม danger เราเรากลับไหม
อุ๊ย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 
ไปทางไหนวะมันมีทางขึ้นกับทางลง
กู กูเล่นแบบ
อ๋อลงไม่ได้
ลงไม่ได้กูเล่นแบบว่าถอดหูฟังได้ป่าวะ
กูแล้วผมเล่นหูฟังครอบหูแล้วจอผมใหญ่แบบสามสิบนิ้ว
<laughs> โอ้ย
แต่ jump scare มาขอแค่นั้นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานาไม่เอานา เฮ้ยมันมีขอบขอบข้างบนเป็นสีเขียวเหมือนกันปะ
เหมือนกันคือเหมือนกันน่าจะเป็นกล้องนั่นแหละ
อ๋อโอเคคิดไปเอง ชิบหาย
ไหนวะเนี่ย
อุ้ย
ทางนี้เหรอ
ใช่เปล่า เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ข้างหลังข้างหลังกูข้างหลัง อ้าวกลับไม่ได้แล้ว
ข้างข้างข้าง
We need to find a way to out of this forest ว่ะ
we need fire อะไรวะ
เราต้องหาทางออกจากป่านี้
อ๋อต้นไม้มันปิดแล้วเออเอาเอา
เรากลับ กลับไม่ได้จริง
เฮ้ยนี่นี่มันมีลูกศรนี่ stay together นี่อยู่ด้วยกัน
Stay together ด้วยงั้นผมงั้นคุณนำ
อืม ไป
นำเลย
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ใครอยากเห็น TalelinkStory กรีดคอมเมนต์มาเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวทำให้ นี่นี่มาแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเค โอ้
โอ้โห
อุ้ยกล้องกล้องไปแล้ววะ
อุ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้กล้องผมเป็นอะไรไม่รู้อะ
นี่ก็เหมือนกัน ไม่แสงมันกระกระทบป่ะ
อุ้ยมันโหลดมันโหลดผีมันโหลดผี
อะไรอะไรอะไร
มันโหลดมันโหลดเสียงอะไรวะ เฮ้ย
ตรงไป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 ตรงมึงมึงตรงไปมึงตรงไป
เฮ้ยนี่คุณได้ยินเสียงไหม <laughs>
อุ้ย
เอ๊ะทำไมผมคุ้นคุ้นฉากนี้ใน teaser วะ
อืม
ต้องมีอะไรสักอย่าง
เป็นที่รู้กันว่าถ้ามันกระตุกก็คือแม่งโหลดผีอยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับปิงหาอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรตาแดงเฮ้ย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 
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ ประสบการณ์คนหัวลุกจัด
เกมกูไม่อยากเล่นแล้ว
<laughs> เอาแล้วทางตันเหรอเอาไม่ใช่เอาไม่ได้
ไปได้ไหมอ๋อวันนี้ไงตรงนี้ไงตรงนี้ไง มันใช้ไอ้นี่ปะวะ
โหลดโหลดโหลด
อ่ะอันนี้มันเป็นเกมใหม่นะมันมันใช้ Unreal Engine ห้าปะวะ
น่าจะใช่
มันดูเหมือนใช่นะ
น่าจะใช่ น่าจะใช่หรือมันอาจจะใช้ไอยูนิตไอยูนิตยูนิตยูนิตก็ได้ เอออะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอ๋อ ตกใจ ตอนนี้ผมตาจ้องจอมากเลย
<laughs> ไม่อยากดูข้างหลัง
เฮ้ยมันโหลดเฮ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรวะ
อะไรอะไร อะไรอะไร แล้วกล้องกู
งี้ไม่เห็นเหรอไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะ
กล้องเห็นเห็น หมายถึงข้างหน้าไม่เห็นแต่กล้องมันกล้องมันเป็นอะไร
นั่นสิ เมื่อกี้มีตัวอะไรตาแดงๆคุณลองมานำไม่ขวดจะเห็นกันเลยนะ
แล้วประเด็นคือกล้องแม่ง record อยู่ก็ย้อนกลับไปดูก็ไม่ได้
เสียงอะไรวะเสียงเท้า
<coughs>
คนละทาง
โอ้ โอ้
เออเสียงอะไรวะ
อะไรเสียงอะไร
อยากใครตีใบไม้วะเมื่อกี้
ไม่เอาน่าไม่เอาน่า
เอ้ย เฮ้ย โอ้ยเสียงเริ่มกว้างละ ทางไหนวะเฮ้ย เอาไม่มีไม่มีไม่มีต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ไอเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกลับมานี่มึงคุยกับกูก่อน
เฮ้ยพูดข้างหลัง
โอ้
ข้างหลัง ข้างหลังก่อนไปมองก่อนข้างหลังข้างหลัง
ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากหันไปมองเลย มันคืออะไรวะเมื่อกี้มันคืออะไรวะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อกี้ตาแดงตาแดงๆยืนอยู่ข้างหลังผมเมื่อกี้
เหรอโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เอา
มาแล้วโอ้เฮ้ย เราเป็นโรคหลอนประสาทเราเนี่ย
โอเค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  โอเค
เฮ้ย
โอเคเราจะไม่กระตกกระตากละ เมื่อกี้ถือว่าเป็นภาพลวงตาไงมันทำอะไรเราไม่ได้ไง
เอาลงตาเอาลงตาเกือบเกือบกรี๊ดแล้วด้วย
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
เกือบกรี๊ด
เพราะว่า เพราะว่ามันเล่นกับจิตใจเราไงเนี่ย
เล่นกับจิตใจวิ่งมา
เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องห้ามกรีด
โอเคก็ยังดีถ้าไม่มี jump scare นะ ถ้ามันมีเหมือนเกมไอ้ Don't Scream อะครูเคยเคยเห็นไหม
นั่นแหละนั่นแหละกำลังจะพูดเลยว่าเออมันน่าจะเหมือนแบบ Don't Don't Scream ทุย Don't Scream
แต่อันนี้อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ผมต้องหันไปมองข้างหลังบ่อยๆแล้วเผื่อเจออะไร
อืมอืมกูไม่หันนะกูไม่หันกูไม่หันเด็ดขาด อืมใครหัวเราะ
อะผมไม่ได้ยิน
ใครหัวเราะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงหัวเราะ
ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลยเลยเมื่อกี้
อืม
อะไรวะน่ะ อะไรวะรถยนต์
รถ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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกล้องไปแล้ววะ
อืม อืม
ตรงไป ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ
<coughs> มาขออนุญาตเข้าสู่โหมดใจกล้า
อืมแล้วทำไมลูกศรมันชี้ไปทางนู้นวะ
เราจะไม่กรีดเด็ดขาด แล้วทำไมมันกลับอ่ะทำไมเราต้องกลับไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเราจะเดิน เราจะเดินข้าม ไม่เป็นไรครูเดิน ย้อนเอ้ยไม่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 ต้องย้อนเดิน เดินอุ้ยเดินสวนทางมันไป
อืมมีต้นไม้ลอยได้ เดี๋ยวเกมเกมเกมเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อน
แป๊บ ฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอ๋อไม่มีอะไร
โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคข้างหลังไม่มีอะไรนะฮะ
เออ
ไม่มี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  อ่าอ้าอ้าวไปไหนแล้วอ่ะโอ้ย
เอาอยู่ดีอยู่เฮ้ยข้างหลังครูข้างหลัง
ตกใจ
ข้างหลังวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อุ้ยหายไปแล้ว
มันทำอะไรเราไม่ได้มันทำอะไรเราไม่ได้จริงๆแต่กูก็ไม่อยาก
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
กูก็ไม่กล้าหันอยู่ดี
หันหันไปดูหน่อยก็ได้นะครูเผื่อใครอยากดู
อืม
ทุกคนอยากดูใช่ไหมใครอยากดูคนหนึ่ง อะไรวะเสียงอะไรวะ เดี๋ยวครูนำแล้วครูนำเลยนำเลย
อืมอืมอื
<laughs>
มอืม
เดี๋ยว ก็แค่เดินตรงไป
โอ้อยู่ อยู่ที่ไหนกันเนี่ยอืมเกมเกมดูข้างหลังให้ด้วยนะ ดูหลังให้ด้วยดูหลังให้ด้วยแต่แต่เหมือนรู้สึกว่าโอเคมันมันเหมือนเป็นแค่ภาพภาพหลอนเนาะเนาะ
<chuckles> อยากรู้อยาก อ่าฮะน่าจะใช่
เออ
อย่างนั้นก็ดี
น่าจะเป็นแค่นั้นน่าจะภาพหลอนเฉย
สักพักจบเกมมาของจริง <chuckles>
ๆอืม มาละมาละอ้าว
โอ้ ไหนวะ
อะไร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 
ถ้าผมหันหันผมหันไปไม่เจอไม่เจอเพื่อนนะ <chuckles>
ถ้าเกิดถ้าเกิดหันไปแล้วไม่เจอเกมก็คือกูกูจบแค่ตรงนี้เลยนะ เออเราแยกกันเลย
<laughs>
มาละเสียงมาละ
ยังไม่มีอะไรเลยวะ
นี่เจอลูกศรลูกศรนี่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 ลูกศรลูกศร
ลูกศร
เออไปดิ
สอนบอกเราไปทางนี้
เอออย่าไปกลัวดิวะ
เอาก็ติดอะไรวะอ๋อ
อย่าไปกลัวดิวะ
ไม่กลัวครูนำเลยกู
เออ
ครูนำเลยกูไม่กลัวครูนำเลย
กลัวบ้างก็ได้กลัวบ้างก็ได้
<laughs>
อืม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหลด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 ผีโหลดผี เกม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 
<chuckles> ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
อือหือมาแล้วเนี่ยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยไปป่ะ
โอ้โห
อย่าไปกลัวดิวะ
ไปสิครู
นานไหมไหม
นี่เดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็หายเฮ้ยไม่หายวะหายไปดิหายไปดิเฮ้ย
เออเดี๋ยวมันก็หายไป เจ้าของรถว่ะว่าเจ้าของรถว่ะ
มีเจ้าของเอ้ยเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมาปะวะ
ไปไหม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 แล้วข้างหลังมีอะไรไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วู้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 
ตัวอะไรวะเฮ้ย เออ อ้าว ตายผมตาย ผมตาย
อ้าว แสดงแสดงว่าอันนี้ของจริงอะดิ
อันนี้ของจริง <chuckles>
โอเค รู้ละแสดงว่าไอ้ตัวเมื่อกี้งั้นเราก็ต้องหนีดิหนีไปข้างหลัง
ใช่ใช่เอ้าอันนี้คือเราเกิดใหม่หรือว่าอะไรวะ
อ่าน่าจะเกิดใหม่น่าจะเกิดใหม่แล้วแล้วเราไปทางไหนอะ
โอเค โอ้โหเริ่มจากตรงนี้เลยเหรอ
ตรงไหน
เริ่มจากตรงต้นไม้ล้มเลยอ่ะ
ไหนไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่
ผมว่าใช่นะ เนี่ยผมว่าเริ่มจากตรงต้นไม้ล้มเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอ่าดู
นี่มันมันคุ้นอยู่
นี่นี่เห็นไหมเนี่ยตัวนี้โอ้โห
โอ้ยกาเนี่ยผมว่าใช่นะอีกาเนี่ย
เหรอ
วิ่งเลยผมวิ่งเลย เออผมรอรอเจอรถอันนั้นแหละ อันนั้นแหละของจริง
รอเจอรถใช่ไหม เอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ๊ย
เดี๋ยวผม
เดินติด
วิ่ง
แล้วยังไงอ่ะแล้วถ้าเกิดเจอแล้วยังไงต่อก็ต้องวิ่งหนี
เราเราต้องเราต้องวิ่งกลับหลังนะ
ต้องวิ่งกลับหลังเหรอ นี่ไงมันมาแล้ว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 
โอ้ โอ้ โอ้ข้างหลัง ข้างหลังหรือเปล่าไม่ใช่
<coughs>
ข้างหลังไม่ใช่
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเกมไหม เราเปลี่ยนเกมไหม
<laughs> เกมอะไร
ไปไปเล่นเดดบายเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> ไปหนีผีกระสือเหมือนเดิม อืม <laughs> กูทำอะไรอยู่
เสียงอะไรมาแล้ววะ
<laughs> โหเอาจริงๆก็ถูกอย่างที่บอกอะ นี่เกิดเกิดไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไกลไกลมาก
เนี่ยมาละมาละเสียงมาละ
ผมว่าตรงนี้แหละหรือเปล่า
<coughs> ใช่ไหม
ผมว่าตรงนี้แหละ ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยผมว่าใช่ผมว่าใช่
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างหลังอะมาก็จริงแต่ว่ายังไม่น่าถึงตอนรถ
ไม่จริงเหรอ เอ๊ะทำไมผมไม่เจออะไรเลยว่าหรือว่าถ้าตายเกิดใหม่มันจะ เปลี่ยนป่าวะ เฮ้ยอ๋อตกคิดว่าตัวอะไรใบไม้ใช่ป่ะ
อืมมันมาแล้วมันเกม้เกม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 
โอ ไหนคือไหนไม่มี ไม่มีไม่มี โอ้เดินไกลมาก
เออว่ะเดินไกลว่ะ แล้วทำไงอะ ถ้าเจอมันแล้วทำไงอะไม่ใช่แล้วเราเจอมันก็ต้องกลับอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ต้องเดิน น่าจะต้องวิ่งกลับ เมื่อกี้ได้ achievement ด้วยตายครั้งแรก อันนี้รถแล้วไหมนี่อันนี้รถรถคันแรก
เดี๋ยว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 คันคันแรกโหเกิดใหม่ ไกลเลยนี่หว่า
ไกล
เนี่ยมีลูกศรด้วย
อีกสักพักหนึ่งก็จะไปเจออีกคันหนึ่ง
อุ้ย
เอ้ยหรือว่ามันจะไม่มีแล้วโอ้โห
อีกไกลเลยอีกไกลเลย
อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะตัวเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยมันให้ย้อนกลับเนี่ยเกม โอเคโอเคแสดงว่าน่าจะต้องย้อนกลับมาที่รถคันเดิม
เนี่ย เฮ้ย
หืม
ใช่ป่าวะไม่ใช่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 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะของจริงของจริงป่ะของจริงป่ะ
ใช่ป่ะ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 ถอยก่อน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 
ของจริงนะ
ดูมันมาดูมันมาก่อนดูมันมาก่อน
มาไม่มาไม่มาว่ะ
ไม่มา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  โอเคไม่มาไม่มาไม่มา
เออเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยมันมามันมา
อ๋อมันให้เราย้อนกลับจริงๆเหรอเนี่ยเดี๋ยว
ไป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 
เดี๋ยวขอขอขอรอบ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 
ไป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 
นั่นของจริง แน่นอน
มายังมายัง
ย้อนดิ
มายัง ไม่เห็นมันมาเลย
มันมันไม่มาแต่แต่แต่ถ้าเดินไปอ่ะมันจะขึ้น ย้อนกลับไปทำไมวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อทางนี้เหรอ
นี่ไงนี่เนี่ยเนี่ยมารถแล้วเนี่ยมารถแล้วเนี่ย
ใช่ปะ อ๋อโอเค
อ๋อนี่ไง
เออทางนี้ กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเออทางนี้
ใช่ไหม
โอเคน่าจะใช่แสดงว่าเมื่อกี้ผิดทาง แล้วยิ่งเดินเข้าไปหามันด้วย
เออแชทบอกว่าไป Identity ไหมพี่
<laughs> Identity ให้เล่นโทรศัพท์ให้เล่นโทรศัพท์เลย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยทำไมมันเงียบอ่ะ
เงียบ
เดี๋ยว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 อืมถอยก่อนถอยก่อนรู้รู้
ดูแล้วข้างหน้านี่มีแน่เฮ้ย ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
<coughs> ดูลูกศรเนี่ยนั่นไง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 มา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 เฮ้ย
เฮ้ย มันวิ่งมาเร็ว
เฮ้ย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 
ปลอมตัวปลอมตัวปลอมแหละตัวปลอมแหละใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย
อ๋อลวงตาลวงตาลวงตา ภาพลวงตาภาพลวงตา
แล้ววิ่งเออ โห เราต้องแยกด้วยในของจริงของปลอม
แล้วจะดูยังไงว่าเป็นของจริงของปลอมถ้า
ดูไม่ได้
ไม่ถ้าเป็นสีสีอ่ะมันน่าจะของปลอมแต่ถ้าเป็นเมื่อกี้ที่ที่โดนคือสีดำนะ เอาละกูได้กูได้คอนเทนต์ละ ต้องตามหาแล้วว่ามันคืออะไรประวัติมันอะ
<laughs>
<coughs> อืมเกมดูข้างหลังให้หน่อยเกมเกมดูข้างหลังให้หน่อย
เอออะไรอะไรช็อตอะไร โว้ไม่มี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  เมื่อกี้เห็นแต่เมื่อกี้เห็นอะไรตาแดงๆอยู่ใช่ป่าวะแดงๆเฮ้ยผมว่าเฮ้ยผมว่าถ้าย้อนกลับไปอ่ะเจอนั่นน่ะผมเห็นอะไรแดงๆอยู่นะ
ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละเห็นเหมือนกัน
ไปละไปละไม่ย้อนกลับ
ไปหามันไหมไปหามันไหม
อย่าเลย <laughs> เจ้า
เนี่ยเนี่ย เออ ไปดีกว่า
โอ้โอ้อ๋อหายไปแล้วเฮ้ย เออหายไปแล้ว
หายที่ไหนอะไรมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
เออไม่เป็นไรเราเราเราอยากกลับไปดีกว่า <chuckles> อยาก
<coughs> มาอีกแล้ว เสียงมาอีกแล้ว
มาแล้วยังยัง
โอ้ย กดดันกดดัน
<chuckles>
<laughs> ขนาดเล่นสองคนนะเนี่ย
<chuckles>
<coughs> กูเล่นเดดบายกูยังไม่กดดันขนาดนี้
เฮ้ยแล้วต้นไม้มันขยับ เล่นอธิบายไม่กลัวเท่าเกมนี้ขนาดเป็นผีเหมือนกันนะอันนั้นอันนั้นผีวิ่งไล่เลยอันนี้ไม่วิ่ง
อืม โอ้โหอันนั้นยัง พื้นพื้น
<chuckles>
อู้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
โว้วตาย
เอ้ยหนีก่อนหนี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  เอ้าภาพลงตาเกมภาพลงตา
เอาแล้วผมตาย
อ้าวแล้วมึงวิ่งไปไหนอะ
ฮะ
เกม ไม่ตายเนี่ยมันวิ่งไปไหนในเกมวิ่งเนี่ย
ไม่ผมตายไม่ผมตายแล้วเนี่ยผมผมสเป spectator อยู่เนี่ย
<coughs> อ้าวเหรออ้าว
อันนั้น bot ป่ะน่ะ <chuckles>
น่าจะบอทบอทพากูไปไหนล่ะ
โหเราวิ่งมา
เอ้ยต้องตามบอทไปเงี้ย
น่าจะใช่
อ้าวแล้วตอนนี้อยู่ไหนเกมอยู่ไหน
ผมดูครูอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย โอ้ โห เอาคุณอยู่คนเดียวคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณอยู่คนเดียวแล้ว ถูกทางมันนะ
เกมกูไม่เล่นแล้วอ่ะ
คุณแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้โคตรหลอนเลยบอทเอาปากแบบทับ
อือ อ้าวหายชิบหายแล้วกู
มันผมผมว่ามันน่าใจนี่นะแบบว่าเมื่อกี้ผมตายใช่ป่ะสมสมมุติเล่นกันสี่คนแบบไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
อืม อ่า
ถ้าคนหนึ่งตายอ่ะทุกคนจะไม่รู้เลยว่าใครตาย
อ๋อน่าจะใช่น่าจะใช่
แล้วแล้วแล้วคนที่ครูเดินตามมันเมื่อกี้นั่นน่ะผี
อ๋อ งั้นเหลือกูคนเดียวละ
<chuckles>
<laughs> เราเราเปลี่ยนเกมไหม
<chuckles> <laughs>
เหี้ย เอาแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดอ่ะ มันมาแล้ว นี่ไงล่ะมันมาแล้วเอาดิเอากูตายก็ได้ไปไปไป
อันนั้นอันนั้นมันขัง
ยอมยอมยอม มายอมยอมยอม มาดิ
โอ้โห
ตายอันนี้ตาย เยี่ยขนลุกขนลุกเลยขนลุกเลย ฮัลโหล
เอาเดี๋ยวอันนี้มันเริ่มใหม่ปะเนี่ย <chuckles> เริ่มใหม่อยู่
<coughs> เริ่มใหม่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 เลอะเดี๋ยว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่อยู่ตรงที่เดิมเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวตรงไหนเนี่ย
ที่เดิมเลย
ที่เดิมมะเนี่ย
ที่เดิมเนี่ยตรงต้นไม้อะไรอยู่
โอ้โห แม่งไกลมาก
ออกเกม <chuckles>
<laughs> ไปออก
จุดจบน่าจะเป็นชั่วโมงอะผมว่าน่าน่าจะเป็นชั่วโมง
ออกเข้าเดดบายเหอะ <laughs> เออ
น่าจะเป็นชั่วโมง
ไปไปไปไม่ไหวละ แม่ง <laughs> มาเข้าเข้าเดดบาย <laughs>
โอ้ยเปลี่ยนไอดีครับ
อ้าวแล้วกดออกยังไงล่ะเนี่ย อืมอ๋อนี่ไง ไป เปลี่ยนเกม <coughs>
เอสบายอ่ะ
มายังมายัง
กำลังเข้าอยู่กำลังเข้าอยู่
เอ๊ะตอนนี้ <coughs> เหมือนเบต้ามันจะไม่มีแล้วนะอันนี้คืออันใหม่ไอยอันนี้คืออันหลักแล้วนะ
เออเอออันถ้าแล้วแล้วแล้วถ้าผม ยังไม่เอาเบต้าออกอ่ะ
มันโหลดให้เลยไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อโอเคฮะ
<coughs> เดี๋ยวปิด stream แล้วเปิดใหม่แล้วกัน